เพราะคุณผู้ ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่
สวัสดีครับ นี่ครับพี่ติวครับปีสุดท้ายพี่ติวว่าไงฮะ
ครับผม สนุกครับ
สนุกนะร้องไห้แล้วพี่ติวจะก้าวโอ้พี่ก้าวเป็นไงครับพี่ก้าว
สุดยอดครับปีนี้
ขออนุญาตเข้าเฟรมกับพี่ก้าวหน่อย ปีสุดท้ายของพี่ก้าวแล้วก้าวไกลจ๋าเป็นไงฮะ
สุดยอดครับปีนี้ มันสุดยอด
คิดถึงไหม
คิดถึง
คิดถึงคิดถึงอะไรบ้าง
ปีหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูก่อนว่า
จะตกไหมเหรอ
ทางนี้ ได้
ทีมแดนเซอร์แล้วก็ทีมแต่งหน้าครับครูเอ เผื่ออาจารย์ครับผม
ครับผม
นี่อาจารย์อูฝึกซ้อมครับเป็นไงปีนี้ เรียบร้อยดี
ดีครับวันนี้เรียบร้อยเรียบร้อย
ครับผมครูวินัยพาไปดูนะครับผมวันนี้กับคอนเสิร์ตลูกทุ่งของโรงเรียนนาคประสิทธิ์นะฮะ ตอนสุดท้ายแล้ววันสุดท้ายแล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูเบื้องหลังกันนะครับสำหรับการทำงานการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งครูวินัยพาไปดูไป
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมสราวุธชมมานพครับอยู่มหกทับสี่ครับ
ผมวิทยวัฒน์สุประเสริฐครับ วันนี้วันสุดท้ายของงานวัดบางช้างเหนือ
อันนี้
แล้วก็วันสุดท้ายแล้วจะมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับแต่คลิปออกแล้วจะ
นี่
ใช่
หมดแล้ว
ไปแล้ว
ครับก็ไปดูบรรยากาศรอบๆได้ครับ
นี่ครับนี่ ครับ
นี่ครับมีไม่ใช่ผมนักร้องคนเดียวนะครับมีนักร้องอีกสามคนครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ
โอเคครับมา
ปวดฉี่มากเลยตอนนี้
นี่ครับนักร้องอีกสามคนครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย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 
โอเคฮะเดี๋ยวชมลีลาการร้องบนเวที นำโดยพี่ก้าวครับไก่จ้าฮ่าฮ่า
ครับ
นี่ทีมแดนเซอร์ฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับเนี่ย
ฝั่งฝั่งขวาค่ะ ซ้ายขวาลืมแล้ว
น้ำผู้เรือเสือยังคู่ ป่า ดาวคู่ ฟ้า หิน พาคู่เขาเขียวที่ เป็นหนุ่มนอนกลุ่มแด เดียว ไร คู่เดียว ว่า
น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ ปานี หลั่งไหล ฝากน้ำยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป
ดวงใจคนไทย น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลง ทุกทุกที ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขอ อยู่ คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ พี่หมด พาไปเที่ยวทุ่งนา พาไปนั่งจูจี ก็พาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ได้สี เสียบหูไปตั้งหลายหนแต่เสียบใหญ่เสียบลงเมื่อข้าบอกชี ตกใจตื่นตอนตีสี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง จริงจังจริงใจยังไม่เคยเจอ
ครับผมเดี๋ยวไปเจอกับคุณวรวุฒินะฮะนี่
อยากจะคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม
sound engineer ของ หลายๆวง
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม เอ่ย
สวัสดีครับ มือ sound ของวง วงอะไรนะ
นี่แล้วกันวงนี้เลย
เอาวงนี้เลยโอเค
อยากที่ในเรา แขนข้างเด็กมาอุ้ยน่าจะกัดแขนเป็นเบาๆน่ากระซิบเบียดได้กระแส ลองดูแล ไม่ว่าของเรา อยากกระซิบเบาๆว่าตอนนี้เหงาใจจังเลย รักฉัน มาแมน แมนของใคร ชาของนางสาวเธอ โจดีเปิดเธอจะนั่งเขาเลยคุยด้วยชายคือ เกิดเป็นชายชายก็อายแม่เองที่วันจะได้ต้องไปแล ขยบขยบขยบเข้ามาสิ
ทีมแดนเซอร์แล้วก็ทีมแต่งหน้าครับครูเอ
ไปออกไปเที่ยวเมื่อคนมาพอเธอจะเขาก็ทำอย่างทั้งที่เคยตั้งใจ พักหัวใจช่วงหนึ่งช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งได้ใกล้เธอยิ่งดียิ่งในใจเธอมากทุกวัน รักเธอแล้วใจ ให้ใจคือเพลงบรรเลงลงไป เปิดฉันขึ้นมาใหม่หัวใจยังเต้นแรงเหมือนเก่าเมื่อใจเต้นรำกลางแสงไฟไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวของเรา จากนี้ จะมีเราก็คือไม่เคยเงียบเหงามีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ จากหัวใจเต้น เธอว่าไหมคนคือหัวใจ โอ้ใช่เพราะว่าใจฉันเอง รักเสียงเพลงของเธอ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งได้ใกล้เธอมันดียิ่งในใจเธอมากทุกวันรักเธอแล้วใจมันมีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงบรรเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจอาจเต้นแรงเหมือนเก่าเอาคืนใจเต้นรำกลางแสงไฟไม่กลัวมืดมนในตอนของ เราจากนี้จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงามีแต่เป็นเสียงเพลงในใจ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งได้ใกล้เธอคนนี้ยิ่งมีใจให้เธอมากทุกวันรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงหายใจเลยบรรเลงลงไป ลูกจ้า ถึงมาใหม่หัวใจนั้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนไม่เพราะเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลง ในใจ พวกเรานะคะขอกราบขอบพระคุณลุงป้าน้าอาทุกๆคนที่มารับชมการแสดงของวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียนนาคประสิทธิ์นะคะ และพบกันใหม่ปีหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยนะอ่า นี่ครับพี่ติวครับปีสุดท้ายพี่ติวว่าไงฮะ
ครับผม สนุกครับ
สนุกนะร้องไห้แล้วพี่ติวจะร้องไห้แล้วนี่ต้องเจอลูกพี่ฮะ
สวัสดีครับ
ครับผม อันนี้ผู้ปกครองนะฮะ อันนี้ผู้ปกครองใคร
ผู้ปกครองผมนี่แหละครับ
เป็นไงพี่พุทธ
ก็สน
น้องๆเหมือนเดิมไหมฝีมือ
สนุกดีครับ
สนุกดีนะ
ไม่มาเจอบรรยากาศเจอน้องๆไม่ได้อะไรหรอกครับก็เน้นสนุกน้องๆมากกว่า
ครับผมแต่สมัยพี่พุทธเป็นไงบ้างก็อย่างนี้เลย
ก็ เนี่ยแหละครับ
เดือดเหมือนกัน
เละเทะแบบนี้นะครับ <laughs> ไปด้วยกัน
โอเคครับผมนี่พี่พุทธก็มาช่วยทุกปีนะครับอ่า
ครับ
ตืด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  ฝึกอาจารย์ครับผม
ครับผม
นี่อาจารย์อูฝึกซ้อมครับเป็นไงปีนี้ เรียบร้อยดี
ดีครับวันนี้เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยโอเค
มันเหมือนเดิม
นี่ฮะคนเองเล่นเองคนเองฮะ ตืดตืดตืดอ่ะพี่ก้าวโอ้พี่ก้าวเป็นไงครับพี่ก้าว
สุดยอดครับปีนี้
ขออนุญาตเข้าเฟรมกับพี่ก้าวหน่อย ปีสุดท้ายของพี่ก้าวแล้วก้าวไกลจ๋าเป็นไงฮะ
สุดยอดครับปีนี้ มันสุดยอด
คิดถึงไหม
คิดถึง
คิดถึงคิดถึงอะไรบ้าง
ปีหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูก่อนว่า
จะตกไหมเหรอ
ทางนี้ ใช่ ไม่ใช่
เออ
ต้องต้องดูก่อนว่าปีหน้าจะมาหรือเปล่า
เออต้องดูก่อน จะมาหรือเปล่าเออมาช่วยร้องเนาะมาช่วยน้องๆว่าพี่ก้าวก็ฝีมือระดับเขตระดับชาติไปแล้วครับผมตอนนี้ขอบคุณพี่ก้าวนะครับสร้างความสุขโอ้โหครับผม
ใช่ครับ ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
ครับผมอ่านี่ฮะอันนี้มือ
อดีตมือกลองครับ
มือก็อดีตมือกลองโอเค
สวัสดีค่ะ
นี่เอ้ยมุกมุกมานี่ก่อนไอ้ นี่มือคีย์บอร์ดของเรา
ไม่เอาหน้าหนูยม
เป็นไงอะเดี๋ยวร้องไห้
ไม่หน้าหนูยม
พี่มุกเอ้ยหนูโดนเหรอ โอเค bye bye ครับ นี่ครูเข็มครับ
ครับผม
เครื่องเป่าเป็นไงครับครูเข็ม
กระเป๋าปีนี้สุดยอดมากครับ
สุดยอดมากครับนะนี่ปีแรกครูโอปล่อยให้ครูเข็มทำเลยนะฮะ
ครับผม ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
เอาละ นี่นักร้อง เป็นไงบ้างลูก
เหงื่อเต็มเลยค่ะครูถอดขนตาออกแล้วค่ะ
เหงื่อเต็มเลย เอาเลย สนุกไหม
สุดๆค่ะ
โอ้เวทีแรกเวทีแรกใครเวทีแรกไหม
หนู
เออเวทีแรกทั้งคู่เลย โอเคดีมากครับอ่ะเดี๋ยวตามติดตามดูในคลิปแล้วกันเนาะอ่า
ฝากตัวด้วยค่ะ
จ้ามออะไรครับมออะไร
มหนึ่งค่ะมสี่ค่ะ
มหนึ่งนี่มมสี่โอ้ยังได้อีกสองสามปี
อุ้ยติดตามช่อง YouTube หน่อยนะ พี่บัว
โอเค
Channel ค่ะติดตามได้นะ
โอเค จ้าฝากช่องได้เลยครับผม เอาละฮะ
เอ้ยบัวขวัญ Channel บัวขวัญ
นี่ก็คือบรรยากาศ
Channel หนูผิด บัวขวัญ Channel ค่ะ ขึ้นเลยขึ้นให้หน่อย
บัว
ขึ้นให้หน่อย
บัวขวัญ Channel นะโอเคอ่าบัวขวัญ Channel โอเค
ค่ะ อ่า ติดตามด้วยนะคะ
ครับ